สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ เยหนูตัดสินใจนะกับลุงชักว่าจะนำรถ truck ของเราเนี่ยมาขายก็ติดต่อกับ สถานที่ที่เราจะไปขายรถเนาะก็พวกรถโชว์รูมอะไรต่างๆนี่แหละ แต่ว่าเขารับซื้อ รถเก่าด้วยนะคะก็เราก็มาที่โตโยต้าก่อนนะคะ ซึ่งเป็น ศูนย์ที่เรามาออกรถที่นี่นะคะ ว่าเขาจะให้ราคาเราที่เท่าไหร่ ศูนย์โตโยต้านะคะที่เรามาออกรถที่นี่นะคะ ก็เขาก็จะรับเอ่อ turn รถด้วยเนาะ เราก็ลองมาที่นี่ก่อนว่าเขาจะให้ราคาเท่าไหร่นะคะ
Hello, sweetie. Hello, everybody.
นี่ก็เป็นรถ truck ของลุงชักนะ ซึ่งคันไม่ใช่เล็กๆเลย Can you stand in over there beside the door? เห็นไหมคะลุงชักตัวใหญ่นะ แต่ว่ารถมันใหญ่มาก บอกเลยเพื่อนๆรถมันใหญ่มาก อันนี้รถของยายหนูนะ ก็รถของยายหนูก็เป็นเอ่อเอ่อ เอส ยู วี นะคะ เป็นรถห้าประตูนะ ก็คันก็ไม่ใช่เล็ก ๆ เหมือนกันนะ ใหญ่กว่ารถพี่มดอีกนะ ลุงชักก็เสียดาย แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เพื่อนๆก็ เอ่อตัดสินใจที่จะ เอ่อเปลี่ยนนะคะ หักเหเส้นทางชีวิตเนาะ ถ้าเราขืนยังทำงานอยู่นะ ถ้าเราจะเอาทรัพย์สินเอ่อนอกกายนี้เอาไว้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยจะต้องทำงานไปนะคะ ใช้สังขารร่างกายของเราเอ่อต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเอ่อไม่รู้ว่า มันจะ ใช้การไม่ได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วเมื่อนั้นนะเมื่อมันใช้การไม่ได้ เราก็จะกลายเป็นว่ามานั่งรักษาตัวนะคะ ขายทรัพย์สินมานั่งรักษาตัว อ่าหรือไม่เช่นนั้นก็ต้องขายทรัพย์สินไปไม่ได้เอาเงินมารักษาตัวนะ แต่ว่า ไม่มีปัญญาที่จะผ่อนนะคะ ไม่มีปัญญาที่จะผ่อน ก็ต้องใช้ วิธีนี้นะคะก็คือ ปลดปล่อยนะคะ ปล่อย พวกทรัพย์สินนอกกายนะคะ อะไรที่ มันให้ความจำเป็นน้อยลงนะ เราก็ต้องปล่อยมันไปนะคะด้วยความเสียดายแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเป็นตัวเลือกที่ดี
Can I buy the little red car to replace it? <laughs> Joke.
Say hi. <laughs> Because we haven't checked out Central yet. We were going to on our last trip. We were going to go to the elephant sanctuary
Uh,
uh, in uh, Kuntaburi. Oh gosh, I can't know. I don't know what the town's called.
where's the elephant sanctuary?
There's two elephant sanctuaries. There's one in Chiang Mai, and then there's one in uh,
Surin.
uh, Kuntaburi, Kuntabari.
I
Um,
I don't know now is I have a lot.
it's up by it's up by
<laughs> They have the Pattaya too.
it's up by Mir- it's up by Myanmar or Burma.
Oh, I,
Um, it's on the border. I can't think of what it's called.
I Surin.
I think so.
Yeah, Surin, that is a lot of the elephant. They have school,
It's about three three hours from Bangkok.
elephant school in there too.
Yeah,
Yeah,
yeah, that's yeah, that's what we want to do next.
yeah.
So I put this on Kelley Blue Book.
Oh, I'm sure. Yeah. No, everybody's doing
Uh, And I got uh, I I've got like five calls from dealers wanting to look at the truck.
Oh, I'm I'm sure.
ก็ พนักงานมาเช็คดูนะคะสตาร์ทเครื่องนะตรวจดูจริงๆลุงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะรถคันนี้ เพราะว่าที่ลุงอยากจะได้นะก็อย่างที่ยายหนูเคยบอกกับเพื่อนๆเอาไว้นะคะว่าเราอยากจะได้เพราะว่า เอ่อเราจะเอาไว้ลาก trailer นะคะเอาไว้ไปท่องเที่ยวนะคะ แต่ในเมื่อแผนการของเรามันเกิดเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าตอนนั้นยายหนูก็ยังคิดว่า เราเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ยังมีโอกาสที่จะทำงานได้อีกนานอยากจะสร้างเงินอยากจะหาเงินอยากจะให้ลูกๆสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะแล้วก็ตัวเราเองก็จะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งนะคะรอวันที่จะ กินเงินเกษียณกินเงิน retire นะคะได้เงิน retirement แต่ทีนี้ว่า อะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปนะคะเหมือนอย่างที่ยายหนูเคยพูดกับเพื่อนๆไว้เสมอเลยว่าทุกสิ่งอย่างไม่มีอะไรแน่นอนนะคะไม่ว่าเราจะวางแผนการเอาไว้อย่างไรนะคะมันมีสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะความเป็นอยู่ ในช่วงชีวิตของแต่ละคนของเรานะคะในช่วงนั้นๆนะแล้วตอนนี้นะคะชีวิตของยายหนูก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ด้วยการที่ เราตัดสินใจแล้วว่าถ้าสมมุติว่านะคะสมมุติว่าเราเก็บรถคันนี้ไว้นะยายหนูก็ยังมีอีกคันหนึ่งนะคะแล้วก็เรายังต้องทำงานอยู่ที่ยายหนูทำงานลุงชักจะต้องมีรถของเขาคันหนึ่งเพราะการใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาเนี่ย พวกยานพาหนะเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ เราจะต้องมีรถสองคันสองคนผัวเมียเนาะแล้วก็รถปิกอัพเนี่ยเราก็จะต้องมีเพราะว่ารถรับจ้างขนของอะไรพวกเนี้ย มันมันแพงมากนะคะค่าแรงมันแพงเนาะเรามาทำงานที่นี่เราได้ค่าแรงแพงแน่นอนพวกเขาทำงานเขาก็ต้องการค่าแรงที่แพงโดยเฉพาะการ ที่เราจะไปจ้างรถมาขนของขนนี่ขนนั่นเนี่ยมันมันรู้สึกมันแพงไปหมดนะนะเวลาเราไปซื้อข้าวซื้อของอะไรมาจากร้าน wholesale เนี่ย เราก็จะต้องมีรถไปขนเองนะคะเราจะไปจ้างรถคนอื่นมาขนเนี่ยมันก็ไม่ได้อีกมันไม่สะดวกเนอะรถเมล์มันก็ไม่มีนะคะเพราะว่าแถวบ้านยายหนูนี่อยู่ทางออกมาทางบ้านนอกหน่อยนึงนะคะ การที่เรามีรถสองคันแล้วเราไม่ได้ใช้นะคะเราไม่ได้ใช้เรายังต้องทำงานนะลุงชักเกษียณแล้วแต่ยายหนูยังต้องทำงานเพื่อที่จะเอาเงินมาผ่อนบ้านผ่อนรถเราจะทำไปเพื่ออะไรถ้าสมมุติว่าเราขาย ขายบ้านขายรถแล้วเรากลับไปอยู่เมืองไทยเพราะบ้านที่เมืองไทยก็มีไปอยู่เมืองไทยโดยที่เงินเกษียณของลุงชักได้แต่ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องทำงานนะคะแถมยังมีรายได้อีกนะมีรายได้จากการที่เราเอาบ้านให้เขาเช่าสมมุติว่าเราไม่ขายนะคะถ้าเราให้เขาเช่าอย่างเดียวนะเราจะได้ค่าเช่าอีกทำไมเราไม่เลือกสิ่งนั้นนะคะเลือกที่จะไม่ต้องทำงานแถมเอาบ้านให้เขาเช่าแล้วได้รายได้มาอีกเดือนหนึ่งสามหมื่นบาท เอาตรงนี้ไปใช้จ่ายในเมืองไทยส่วนเงินของลุงชักเนี่ยเราไม่ต้องมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะคะเราก็มีเงินเหลือที่จะไปใช้จ่ายในเมืองไทยโดยที่ไม่ต้องทำงานนะเพื่อนๆก็ลองคิดเปรียบเทียบดูว่า อยู่ที่นี่ทำงานนะคะ จะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ กับว่าเราขายบ้านขายรถแล้วเราไปอยู่เมืองไทยอันไหนดีกว่ากัน แต่ยายหนูไม่เลือกทั้งสองอย่างนะคะยายหนูเลือกที่จะเอาบ้านให้เขาเช่านะคะเพื่อที่จะมีรายได้เข้ามาในตัวนั้นนะคะ แล้วก็มาทดลองดูอยู่นะคะว่า ระยะเวลาช่วงเวลาที่เราไปใช้ชีวิตอยู่ที่ในเมืองไทยนั้นน่ะ งั้นเรา มีความรู้สึกยังไงนะคะ เราชอบไหม แล้วเราค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งว่า เราจะจัดการยังไงกับบ้าน เราจะให้เขาเช่าอย่างนี้ตลอดไป หรือเราจะอยู่เมืองไทยมากกว่าอยู่ที่อเมริกา หรือเราจะอยู่อเมริกามากกว่าไทยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เรามีตัวเลือกอีตรงที่ว่าเรามีบ้านลูกๆให้เราได้อาศัยอยู่ แต่ว่านะคะบ้านลูกก็คือบ้านลูกนะคะเพื่อนๆ เราจะมาถือเป็นบ้านเราจะมาอยู่แล้วสะดวกสบายเหมือนบ้านเรามันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นยายหนูก็เลยต้องคิดมากๆว่าเออบ้านเราที่เมืองไทยเรามี เพราะฉะนั้นบ้านลูกที่นี่เราเอาไว้มาเยี่ยมหาเขานะคะ แต่ใจอย่างไรก็ตามนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องคิดหน้าคิดหลังดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ทุกสิ่งอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ bye bye crying
<laughs> A little bit.
Bye bye Toyota. ขายแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียดายนะคะ แต่ก็ต้องจำใจเนาะเพราะว่าเเราจะต้องตัด รายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกนะคะ เพื่อเปลี่ยนแผนการในการดำเนินชีวิตในอนาคตนะคะ นะนี่แหละคือ ผลอะไรหลายๆอย่างนะคะ ดีเรายังโชคดีกว่าคนอื่นนะคะ ที่เรา ขาดทุนเรื่องเงินนิดหน่อยนะคะเราไม่ได้เจ๊งล้มละลายเหมือนอย่างหลายๆคนเขาเป็นเนาะก็พยายามทำใจนะคะ ตัดใจนะของแค่นี้เนาะไม่เป็นไรนะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ